ขอขายรถขับเล่นหน่อยนะครับ คันนี้ก็ S สองแปดศูนย์ ตัวนี้ระบบสมบูรณ์มากนะครับ พวกเครื่องอะไรเกียร์อะไรดีมาก ไล่เซ็นเซอร์ทุกอย่างใหม่หมดแล้ว สายน้ำมันเปลี่ยนหมดแล้ว ในห้องเครื่องแรงดันสูงเป็นแบบสายถักด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ กระจกสองชั้นนะครับ ตัวนี้ S สองแปดศูนย์ ยางมิชลินปียี่สิบ เครื่อง เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ นะ บำรุงรักษาง่าย ตำหนิก็จะมีฝากระโปรงหน้าแลกเกอร์เริ่มหมดอายุแล้วครับ ชิ้นเดียวนะครับ ทำชิ้นเดียว นอกนั้นก็จะเป็นรอยเล็กๆน้อยๆ แต่บอกเลยว่าคันนี้วิ่งยาวสบายมากครับ วิ่งทางไกลบุรีรัมย์ก็วิ่งแล้ว คันใหญ่มากนั่งสบายนะครับ ผมใช้มา สบายมากเลย ประตูยังดูดครบหมดครับ ห้าบาน กระจกสองชั้น ภายในสวยนะครับ เบาะสวยเลย ค่อนข้างจะครบเลยครับ ขายออก นี่มีกระจกข้างบนนะครับ กระจกข้างหน้าข้างบนที่กรอบมันแตกไปครับ แต่กระจกก็ยังใช้ได้ปกติ จะไปเก็บก็ได้หรือจะใช้อย่างนี้ก็ได้ รถภายในค่อนข้างสะอาดนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ อ่า ประตูดูด มีแอร์หลังนะครับ รถกว้างมากนะ กว้างกว้าง เบาะหน้าหลังสวยทั้งคู่เลย ไฟยังติดอยู่ ไฟแต่งหน้าก็มีนะครับ S-Class ตัวนี้ทนมากครับ บำรุงรักษาพอๆกับตัวโรงจำปาเลย เพราะอะไรส่วนมากใช้กันได้หมด เกียร์สี่สปีดครับ อ่ะเดี๋ยวลองประตูดูด ปิดเบาๆ โอเค ครบหมดนะครับ รถประกอบนอกนะครับ กระจกเป็นซิกล่า ซิกล่าพลัส รถวิ่งมาแสนหกนะครับ เคยติดแก๊สแต่ปัจจุบันไม่ได้ติดแล้ว แต่ควรเอาไปติดนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลย ดีกว่ารถทั่วไปเยอะมากๆ สีก็มีนิดหน่อยครับตาม นี่รอยตรงนี้ นี่มีลอกนี้นิดนึง แต่ว่าไม่ผุนะครับ เอาไปก็เอาไปทำเป็นชิ้นๆ ฝาถังน้ำมันนี่เพลทครบเดิมหมด เครื่องเกียร์ดีมากๆ แอร์เย็นครับ วิ่งแสนหกเดี๋ยวลองสตาร์ทดู สตาร์ทติดง่ายครับ คันนี้ไม่อืดเลยนะครับ ส่วนมาก S สองแปดศูนย์ จะบอกว่าอืด แต่คันนี้ไล่เซ็นเซอร์ทุกอย่างมาครบแล้ว ถือว่าไม่อืดเลย จะมีลายไม้ตรงนี้หาซื้อเอาได้ครับ ตอนนี้มีคนแกะรถขายเยอะ น่าจะได้ในราคาที่แบบ ถูกจนตกใจเหมือนกัน พวงมาลัยยังสวยนะครับ สวยนะยังจับกระชับอยู่ แอร์เย็นเลย เบาะไฟฟ้าปรับได้ นี่มีกระจกตรงนี้ โอ้ สติกเกอร์ยังอยู่เลย สบายมากนะครับ โดยรวมรถ พอดีผมเอาไว้ขับเล่นแล้วผมทำไม่ทันแล้วก็เลย ขาย นี่ครับ ไฟ งามๆเลย เกียร์เข้านิ่มนะครับนี่ เข้า R ไม่มีกระตก N D ไม่มีกระตกเลยครับ ลองดูครับใครสนใจรถประมาณเนี้ย ติดต่อมาได้ครับ